นะคะ น้องพิการอยู่ที่ขาหลังนะคะ แล้วก็เดินไม่ค่อยได้นะ ก็เป็นสถานการณ์ตรงนี้จะตัดสั้นให้เลยนะ เพราะว่า เจ้าของไม่มีเวลาดูแลหนึ่ง แล้วก็น้องค่อนข้างที่จะหวงตัวสอง บางจังหวะก็กัดนะคะ วันนี้มาหาเราครั้งที่สองแล้ว หนึ่งก็คือน้องเดินไม่ได้ สองก็คืออายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหวงตัวนะ หวงเท้านี่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง
หลังจากตัดขนให้น้องออกหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของแผลผิวหนังเยอะเลยนะ ทั่วทั้งตัวเลย น้องจะมีสะเก็ด หนามแห้งนะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้น้องนะครับ ผื่นแดงผื่นคันที่มีที่ตัวจะได้ลดลงนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ เรามีบริการรับส่งด้วยครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เราตัดขนให้น้องเสร็จแล้ว แล้วก็พบว่าน้องมีผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังเต็มตัวเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวนะครับ ในการดูแลสุขภาพผิวหนังของน้อง จะช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้อง แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อันนี้เราจะใช้แชมพูสมุนไพรนะครับ ผสมแชมพูหนึ่งส่วนผสมกับน้ำสิบส่วนนะครับ ในการ ทำละลายนะครับ แล้วก็ หมักไว้บนตัวน้องนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ระหว่างที่หมักเราก็จะนวดน้องไปด้วยนะครับ เพื่อให้แชมพูซึมเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูของเราติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนติดต่อเข้ามาได้ เรามีบริการรับส่งด้วยครับ หลังจากฉีดพ่นไว้เราก็จะนวดน้องไปเรื่อยไปด้วยนะครับ แล้วก็ขัดเอาพวกเศษคราบผิวหนังที่เป็นลอกล่อนนะครับ ออกให้หมดนะครับ น้องจะได้อ่า ผิวหนังจะได้ดีขึ้นนะครับ กระตุ้นการผลัดขน การผลัดผิวนะครับ อันนี้หมักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเราล้างออกเสร็จแล้วเราก็จะไป เป่าขนให้แห้งนะครับ แชมพูของเราสามารถที่จะลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์แชมพูเราจะทำจากสมุนไพรแท้ๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ และได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ แล้วเราก็นำแชมพูของเราไปมอบให้ตามมูลนิธิที่เราไปช่วยตัดขนได้ใช้ด้วยนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปส่งที่บ้านนะครับ อาบน้ำแล้วก็ ดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังให้น้องกำจัดเห็บหมัดให้แล้วครับ